ทักทายจากเนเธอร์แลนด์ค่ะทุกคนวันนี้พามาทำติ่มซำง่ายๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำตัวติ่มซำเองค่ะ แค่ไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นั่นก็คือ Asian Shop ค่ะ มีหลากหลายชนิดให้เลือกสรรเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาจัดวางใส่ถาดนึ่งแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็ได้เป็นจีบกุ้งนะคะ เกี๊ยวกุ้งแล้วก็ซาลาเปาของเรานะคะ พอจัดเรียงเรียบร้อยนะคะ เราก็ ตั้งไฟให้น้ำเดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาของที่เราจัดวางอย่างสวยงามแบบนี้ลงไปนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งตามที่เขาบอกในซองนะคะ ก็คือประมาณ ห้า นาทีนะคะ แต่ละอย่างก็จะใช้เวลาไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะเอาของที่มันนึ่งสุกพร้อมกันลงไปก่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เหมือนเราไปนั่งอยู่ในภัตตาคารจีนเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ติ่มซำของเราขอบคุณที่รับ